หมูน้อยบ้านแพง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหมกปลานิลหมกหม้อนะคะวันนี้ ส่วนผสมก็มีปลานิลนะคะที่สับแล้ว แล้วก็พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ ผักอีตู้นี่ก็ปลูกเองเด้อค่ะ แล้วก็มีบักขามเปียก อันนี้จะเป็นข้าวเบื่อนะคะแต่มามาไว้เลยสิหนึ่งพร้อมค่ะ แล้วก็มีเกลือเนาะค่ะ ส่วนผสมก็มีเกลือ มีผงชูรส มีปลาร้าขวด มีเท่านี้แหละค่ะ ส่วนผสมกันนะ อาหารอีสานหมกหม้อปลานิลค่ะวันนี้ ปลาร้าก็ใส่ปลาร้าขวดเนาะค่ะ เพราะว่าปลาร้านะบ่ค่อยกินแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ มันเป็นยุคของมันเนาะค่ะ เป็นยุคที่ว่าสำเร็จรูป บ่คือสมัยแต่กี้เราก็กินแต่ปลาปลาแดกน้ำไหเนาะค่ะ นี่เราก็มาซอยเนาะค่ะ ซอยตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ แล้วก็บักพริก อันนี้ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการตำนะคะ ข้างในก็เบิ่งหนังเนาะค่ะ เสียงกระดังนะจักหน่อย พริกกระตำแล้วนะเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปแล้วก็ ใส่หม้อเลย เพราะว่าปลาเราเอาใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือสักหน่อยนะคะ นี่ก็ปลาร้าขวด กะเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่พอก็จังเติมใหม่ อันนี้ผงชูรสค่ะ แล้วเราเติมน้ำจักหน่อยนะคะนะ เพราะให้มันท่วมปลานี่แหละ อันนี้ใบใบเตยเด้อค่ะ กับตะไคร้ สิได้หอมนะคะเนาะ คนคนให้เข้ากันค่ะ เอามะขามใส่จักหน่อยนะคะเนาะ มะขามจะตัดกลิ่นคาวค่ะ ปลาสุกแล้วค่ะพี่น้อง เราก็เอาข้าวเบื่อลงเลยเนาะค่ะ ข้าวเบื่อนี่ใส่น้ำพร้อมเลยค่ะ ค่อยๆคนเลยค่ะ ข้าวเบื่อสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็เอาผักอีตู่ใส่เลยค่ะ ปกติสิใส่ไอ้ผักชีลาวนำเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้รถไม่มาค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ